ช่อง
โอครับผมสวัสดีครับโอ้ยอยากไปกินบักทุเรียนเด้บัดได้ที่จ้างไปอีกเนาะ
บาสลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บักทุเรียนช่วงนี้เป็นบักทุเรียนไต่เมื่อข่อยกินแต่ว่าข่อย
เออเขาจะว่าบักทุเรียนใส่บ่แซ่บจังเลยย่องแม่นบ่
เจ้าบัวแต่ว่าแสบเด้สุราษฎร์
นั่นแหละแต่ผู้ว่า
แมนแล้วแต่
แล้ว
เออ
ว่าแต่ว่ามันทุเรียนไต่น่ะขายดีกว่าทุเรียนระยองอีกวันเนี่ย
แต่ผู้มัก เอามา
แมน
แต่ว่าอย่าไปกินว่าไปกินวันนั้นแซ่บๆอยู่ร้านเนี่ย
มา
เขาจ้างไปเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดจอบอีกเดี๋ยวปิดจอบเอา สาวร้อยเดี๋ยวเราไปเอา
ปาด
จัดหน่อยหนึงเด้อ
ใกล้แล้วบ่ครับใกล้แล้วบ่
ได้แล้วไอ้เดือนหน้า
โอ้เดือนหน้าใกล้แล้วพี่น้อง
เดือนหน้าก็แบบว่า
โอ้ยไปกินหยังมากคืออ้วนแท้วะ
อู้ท้องอืด ท้องอืดมา8 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่พี่อืดโดด
ปาดคืออื่นโดน
ไปไทย
ไม่ได้จะ
คือ
หนังเนาะไปไทยอินดี้เนาะถ่ายไปถ่ายมาท้องก็ใหญ่ขึ้นมาก็จะเรียกกันมา
แต่เป็นคนเบื้องหลังเนี่ยท้องเยอะขึ้นมา
เป็นคนเบิ่งหลัง
เออ ปาดคนคือ
ถ่ายมาถ่ายไป
เจ้าขออะไรมา
หลาย
ตัว
ผู้เดียวก่อนทีมงานจังมา
เอาผู้เดียวก่อน
นี่เนาะอาจารย์เนาะ
เอาขับรถมาผู้เดียวแล้วบ่
คันแม่นคนติดตามถึง1,000คนนี่ผมสิสนุกไล่ให้เบิ่งอยู่
ขับรถเองแล้วบ่
เป็นเรื่องปกติมากคือว่า
แน่นอนบ่ มันสิสนุกไล่เนาะบอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ปาดโถ่
เลยมาก่อนหมู่
บอลเราอยู่ทั้งอย่างน้อย
จะพาข่อยกับเล่ามาต่างกันดอกว่า
ตากับว่ามึง
โอ้ เห็นไลฟ์สดอยู่บ่ครับ ผมฝากของพี่ช่อง FC ช่องพี่วรชัยครับผมฝากช่องบาสลำเพลิน
ครับผมครับ
Official ครับช่องใหม่
ช่องยังก่อน
บาสลำเพลิน Official ครับ
บาสลำเพลิน Official นะครับฝากพี่น้องครับไปกดติดตามให้
แม่นครับ
อาจารย์เข้าในเด้อ
<laughs>
มือ
คีย์บอร์ดครับแม่นครับ
คีย์บอร์ดนะครับมือคีย์บอร์ดรถแห่ในซอง
บ่ครับไอ้วงใหญ่วงใหญ่
เอ้ยวงใหญ่ โอ้วงใหญ่
ซอยอาจารย์สุทินครับ
ครับผม
จะได้ฝากเด้อพี่น้องครับ
อาจารย์บาสนะครับ
มันอาจจะหาช่องบ่ทันได้พ้อดอกเพราะมัน
เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่แมันบ่
แม่นครับ แต่ว่าก็พยายามแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ผมสิลงคลิปหลายๆพี่น้องนี่มัน
บาสซื่อๆบ่พี่เขาว่าบาส
แม่นบาสแล้วก็ลำเพลิน Official
บาสลำเพลิน Official นะ
แม่นครับ
พี่น้องครับอาจารย์มือคีย์บอร์ดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับ ฝาก FC ผู้น่ารักของพี่วรชัยคนรอครับ
โอ้น่ารักทุกคนครับพี่น้องครับ FC สาวน้อยทุกคน
ผมออนซ้อนเมื่อคืนนี่ไหม10,000 บาท
แม่นครับน้องมาได้ใจใจเกินร้อยอีหลีครับมันหายาก
ออนซ้อน สุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับ
บอสเคยบอกว่าผมไว้อยู่
ครับ
ขอบคุณ
บอสโจ
ผมครับ
FC ที่น่ารักของพี่วรชัยทุกคนครับ
ที่
เดี๋ยว
ตอนที่ผมรับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องมันก็เป็นคนติดตามข้าวเดียวครับข้าวเดียว
สมัครนักดนตรี
แม่นครับแม่นครับ
FC พี่น้อง
นี่ละบอกถึงผู้นี้ละ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
เจ้า
ละ
ขอบคุณครับ
ใจดีครับ
ตอนนั้นรับผมหามาตำแหน่งมือแซก
<laughs>
คือ เพิ่นว่าย่างหน่อย
เออ
ก็อยากมานำ
ครับผม
ย่างหน่อยก็มีใจ
ครับผม
นั่นแหละเพิ่นมักคนจังซี่บอส
จนผมอยู่ได้นี่แหละ
เพิ่น
จนสิปิดวงพี่น้อง
บ่เรื่องบอสเว้าเรื่องพี่น้องเว้าเรื่องใจนะใจของคนที่ว่าอยากมาอยู่สาวน้อย
ครับครับ อ่า
คือ บ่อยากได้คนยึกๆยักๆไหม
ครับ
เออ
คือผมเพิ่นบอกว่าแม่นตัดสินใจคือมา
มาคือมานะ
มันจั่งใดก็ช่างคันว่ามาก็คือมาเท่านั้นล่ะ
ผู้ใดบังคับมา
โอ้ย ฮะ
ผู้ใดบังคับมาก่อน
บ่มี
ผู้ใดโทรหาก่อนตะกี้
บ่มีเด้ครับ ผมมาแทนอาจารย์ใจ
นั่นแหละ
ผมมาแทนวงใหญ่นี่ล่ะบัดนี้บอสเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยขอเบอร์ผมไว้
อืม
เพิ่นว่า โอ้ อยากได้มาเป่าแสกอยู่วงอยู่เด้เพิ่นว่า
อื
แสกยังขาดอยู่เด้เพิ่นว่า
ม
ผมก็เลยตั้งท่าไว้แล้วว่าโอ้คืออยู่ดอกเป็นแต่คืออยู่ดอกซั่นดอกตอนนั้นอุ๋งอิ๋งทันได้มาเด้ ท่านได้มีอุ๋งอิ๋งเด้ หลังจากนั้น3 เดือนอุ๋งอิ๋งมา ผมก็มาพร้อมกันกับอุ๋งอิ๋งเลย มาพร้อมกันเลย
อ๋อ เอามาพร้อมกันติมารถคันใด
แม่น อันรถคันสีดำๆวังขี่ออกไปมื้อหนึ่งหั่น
เอามากลับมาพร้อมกันเนาะแล้วถามว่ามารถคันใด
อาจารย์ก็ได้เนาะ
นี่แหละเขาว่าบ่บอกก็บ่ได้หัวบ่เอาหัวก็เป็นเหี่ยวฝืดก็ว่า
แม่น แน่เฮ็ดจั่งใด โอ้ยสิตนเขาเจ้าเนาะอาจารย์เนาะพวกเหี้ยฝืดแหม
นี่ครับ สปอนเซอร์หลักของเรามาแล้วครับล่าครับ
ทาน้องอยู่แม่นบ่ อันเอาเพิ่มอีกสี่จอกได้ไหมเอาเนทหมดเลย
ปาด
จอบ
เอาไปให้แม่ว่าน
สี่จอกซะนะพี่น้องเขาเอิ้นสี่แก้วเขาเอิ้นสี่จอก
เอาบ้านเพื่อนบ้านเพื่อน
ภาษา อันนี้แค่
เอา
อันนี้ก็แม่นค่ะ
กำลังเฮ็ด
อัน
เอาสี่จอก
พี่น้อง
ของผมทันได้แล้วเลยเนาะ
เจ้าพี่ครับพี่น้อง
ขอบคุณน้องล่านะครับ
ครับขอบคุณน้องล่าเลี้ยงครับ
น้องล่า
37
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องครับ
น้องล่าละครลำลำละคร
ขอบใจ FC
ลำละครละครโอ้ยอันนี้ก็ได้แต่ด็อกเตอร์ก็
ลำละครโอ้
เอ้า
ดาบตำรวจก็อาจเป็นด็อกเตอร์
อะตุ๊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 
โอ้ย
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
ดี
จักสิว่าจังได๋ดอก
เขาเรียกว่าแซวไม่ใช่บุรี
โตยากไง
แต่ดีว่าเราเอาเรื่องกันในเพื่อนเอา
ว่าจะเจ้ายิ้มยุ่มยุ่มนี่
อันนี้ของผมใช่ไหม
พี่น้องไปเรียนงานหนึ่งมันเขียนมาดาบตำรวจ
ทั้งหมดอัน
175
จะแก้ว
อันนี้
7แก้วแม่น
ของผมจักบาท
ด็อกเตอร์
อุ้ยอันนี้ แม่นอันเดียวกันบ่
มันดีใจว่าจันเพื่อนผู้ดาบ
แม่น
งานต่อ
เอาติ
แม่น
มา
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจ
อันนี้อ่านยาอ่าน
เอาขอบคุณน้องลาครับ
โอ้วันไหนยังว่ากัน เดี๋ยวต้องมากันเอาเสียครับ เดี๋ยวเราส่งอะไรเสียครับบริการนะ
ผมดีแล้ววะ
ไม่ต้องมากัน
ขอบคุณน้องลาครับ
ขอบคุณครับสำหรับกาแฟ
เพิ่นอุตส่าห์ เพิ่นอยู่ตั้งไกลเนาะเพิ่นก็ยัง
ชื่นใจครับ
มีน้ำใจให้เราเนาะพี่น้อง
นี่ครับน้ำใจคนครับ เพิ่นอยู่ฝั่งซ้ายเพิ่นก็ยังมีน้ำใจกับคนบ้านเฮาคนไทยเฮา
แม่นครับ
ค่ะโอ้ยคนสวยใจดี
พี่น้อง
โอ้
จัง
เฮาคนไทยก็ต้องมีน้ำใจกับเพิ่นคือกันครับ
แม่วันเลยลูกมาเอาไปให้แม่วันแต่วันนี้ก็ได้แล้วเอา
บ่ต้องดราม่าใส่กันครับพี่น้อง นี่ฮักแพงกันเป็นพี่เป็นน้อง
จ้ะ
เป็นเอื้อยเป็นอ้ายเป็นลูกเป็นหลานนี่ก็นั่นล่ะ
แม่นครับผม
เพิ่มอีกสองมันว่าหัน
อายุซ้ำนี่ก็ซ้ำเป็นลูกผมแล้ววะ
แก้วละ 25
ส่วนเรื่องรับบ่รับนั่นผมก็อยู่ผู้บริหารเพิ่นมองอยู่เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับเพิ่นเบิ่งเพิ่นมองอยู่นะครับจริงๆแล้วทุกคนก็อยากให้น้องได้มา
ไป ไอไปละสามเหลืออีกสี่
อ้าวนางเอกกูมาแล้วบัด
อยู่
นะครับต้องระวังบอก
ทุกคนก็อยากให้น้อง อยากให้ทุกคนได้มาสร้าง ความสุขเอิ้นว่ามาสร้าง งานเนาะสร้างงานศิลป์
สร้างสรรค์ผลงาน
แต่ว่า
ไปยากอยู่เนาะเย็บอะไรประมาณนั้น
แต่ ผู้บริหาร เพิ่นก็มองอยู่
สวัสดีช่องน้องบาส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ
มาแล้วนางเอกีเฮา
มส่องพระเอก
บ
สวัสดีครับ
ไงโอ้ยเป็นละแสบ
าสสวัสดีจ้าน้องบาส
ช่อง
แท้แม่สวัสดี
เอาสิเปลี่ยนเสื้อแล้ว
นางเอกเฮางามงามพี่น้อง
นางเอกอัน
เอา
เปลี่ยน
บ่
กาแฟ
ชุดแล้วว่างันบ่ทันเปลี่ยนว่างันบ่ทันเปลี่ยนชุดเด้วันนี้เปลี่ยนชุดแล้วงามมากครับ
นางเอกบ่ไลฟ์สดบ่ครับ นางเอก
แม่เจ้าภาพค่ะ
<laughs>
แม่จะพาสิจ้างไปงานไหนครับนี่
หนูอยากกินแบบนี้อันนี้เรียกอะไรคะ
กาแฟ
แต่
กาแฟไม่เอากาแฟแบบนี้
เน็ต หรือเปล่า
อยากกินมากมาก
นี่
จ้ะใส่นมได้หลายด้วยแม่
เอ้า อื่นเขาก็บึ้มบึ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์สดมื้อใดเอิ้นผมเด้อ
อันนี้ซองยังคะอาจารย์
ช่องบาสลำเพลิน Official ครับช่องใหม่
ซอง เป็นพี่หรือเป็นน้องหนู
ผม26 ปี
หนูโอ้ยพี่27
หมู่กันนั่นล่ะเนาะ
โอ้ย บ่
รุ่นเดียวกัน
โอ้ย
ขออนุญาตเอิ้นอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ โอ้ ครับ
มีนางเอกแบบงาม
งามแบบ
ใครสิเลี้ยงไหม
นางเอกสาวน้อยเฮาครับ น้องออมแอม
โอเค มา 30 บาทมา ทำให้หนูก่อน
อย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่วราชัยที่เลี้ยงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แอมที่เลี้ยงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่อง
อารมณ์เหมือนโดนปล้น
วราชัยลำเพลิน Official นะคะ ที่ร้องของ
เอาทองไปใส่หมดแตงโมโลดเด้อมื้อนี้
เออ
ตัวแตงโมมาจอด 1,000 เลยครับ
ขออนุญาตพี่น้องครับ
รถสดบอก อันนี้คืออธิบายนะ
ขออนุญาตพี่น้องลงคลิปครับ คะแนนก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนครับ ติดตามช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ช่องใหม่ป้ายแดง เพราะว่าอีก 3 เดือนสิได้ป้ายขาวครับ เพราะให้ป้ายแดงมาก่อนช่วงนี้ครับ มัน <laughs> เฮ็ดปานรถยนต์พี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ จังใดก็ฝาก บ่หนึ่งก็สอง บ่สองก็สาม บ่สามก็สี่ พี่น้องครับ ไปเรื่อยๆ จั่งมาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ